ครับสวัสดีครับ เจอกันในคลิปนะครับพอดีวันนี้ว่างๆนะครับก็เลยเอา พระพิฆเนศนะครับเหรียญพระพิฆเนศมาให้เพื่อนๆชมกันสักเหรียญหนึ่งนะครับแต่อันนี้ดีหน่อยแปลกหน่อยนะครับคือ ผมเช่ามาในเว็บไซต์นะครับเช่ามาในเว็บไซต์ก็ ดู จากข้อมูลที่ผู้ขายเขาขายนะครับพี่เขาขายมาก็คือว่าเขาก็ระบุอยู่แล้วนะครับว่าเป็นพระพิฆเนศ ไม่ทราบที่นะครับ ผมก็เดี๋ยวลองเช่ามาดูนะครับแล้วก็ลองเคาะประมูลแข่งเขาไปนะครับ ไม่มีใครแข่งเลยนะครับ ชนะอยู่ที่แค่100บาทนะครับส่งฟรีด้วยนะครับก็เลย เฮ้ยเอามาลองทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิป ได้ดูแล้วอาจจะทราบว่าองค์พระพิฆเนศนี้แท้หรือไม่แท้หรือว่าทราบที่ว่าวัดไหนสร้างหรือว่าสำนักไหนสร้างนะครับผมก็จะได้ความรู้เพื่อนๆคนอื่นก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะครับ เบื้องต้นนะครับโดยรวมนะก็เป็นเหรียญกระไหลทองเหลืองเนี่ยนะครับกระไหลทองแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผมด้านหน้าก็ เป็นองค์พระพิฆเนศจะจับยากนิดนึงองค์เล็กนะครับ ด้านหน้าเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ สี่กรแบบนี้นะครับเป็นรูปทรงระฆังนะครับและรอบระฆังก็จะเป็นลายกระหนกแบบนี้นะครับผม ตัวตัดก็ ดูตัวตัดนิดนึงนะครับ แสงมันจ้านิดนึงนะครับแสงมันส่องตาม ตัวตัดก็ดูตามรูปนะครับก็ ตัวตัดก็ค่อนข้างละเอียดนะครับตัวตัดละเอียดแบบนี้ ก็เลยลองเช่ามาดูนะครับว่า เพื่อนๆจะมีใครพอมี ข้อมูลมั่งผมลอง search ในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับไม่เจอนะครับไม่เจอว่ามี พิธีสร้างที่ไหนนะครับผมเห็นมีขายนะครับผมเห็นมีขายนะครับประมาณสัก 2-3 เว็บ มีขายอยู่ที่ราคาบางคนบางท่านเนี่ยเขาเปิดอยู่ที่ประมาณ300อีกท่านหนึ่งเปิดประมาณ 700-800 นะครับแต่อันเนี้ยผมเช่ามา แค่100บาทนะครับก็เอามาให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆเจอนะครับก็เช่าไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับสวยนะครับส่วนตัวแล้วผมดูว่าเขาปั๊มมาได้สวยนะเขาปั๊มมาได้สวยนะครับความละเอียดขององค์พระก็ค่อนข้างละเอียดสวยดีนะครับเนี่ยดูซูมใกล้ๆอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคอันนี้จะง่ายกว่าเนาะไม่ต้องไปส่องกล้องกล้องมันติดแสงนะฮะ นี่นะครับผม เนี่ยตัวตัดด้านข้างแบบนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่